สีขาวขึ้นเบี้ยไปนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเปิดเผยเป็นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบขึ้นมา สีขาวเดินเบี้ยริมออกไป สีแดงปูสามเบี้ยกลางกระดาน สีขาวจึงกินทำลายเบี้ยหน้าขุน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวกินทำลายหน้าเบี้ยกลางกระดาน สีแดงใช้ม้า กิน จับเบี้ย สีขาวเอาม้าขึ้นไปผูก สีแดงถามต่อม้า สีขาวจึงเดินม้าลงไปผูก สีแดงพัฒนาโคน สีขาวเดินโคนไล่ม้า สีแดงขยับเม็ด สีขาวจึงกินแลก สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวเดินโคน สีแดงใช้เบี้ยกินเข้ามา สีขาวใช้โคนกินกลับไป สีแดงจึงเดินโคนมาไล่ม้า สีขาวถอยโคนผูกม้า จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยไล่ สีแดงขยับ สีขาวเดินเรือ สีขาวทิ่มเบี้ยจับโคน สีแดงเดินโคนหลบ สีขาวจึงกินเบี้ย สีขาวถอยม้าไปจับโคน สีแดงใช้เรือผูก สีขาวเดินโคน สีแดงกิน สีขาวขยับม้าขึ้นไปกิน สีแดงใช้เรือกินเข้ามา สีแดงใช้เรือมารุก สีขาวปิด สีแดงกลับเรือมาผูกเม็ด สีขาวครับ เดินม้ากินโคน สีแดงใช้ขุนกิน สีขาว ลุก สีแดง หลบ สีขาว ลุก สีแดง ขยับขุน จากนั้นสีขาวกินม้า สีขาวหงายลุก สีแดง หลบ สีขาว ลุก สีแดง กินแลก สีขาวกินลุก สีแดงจับขุนหลบ สีแดงใช้เรือลุกจับเม็ด สีขาวหลบขุนเฉยๆ สีแดงขยับเม็ดเข้ามา สีขาวขยับเรือหนึ่งช่อง สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวเอาเบี้ยหงายตาม สีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับเม็ด สีแดงเอาเรือตาม สีขาวถอยม้าจับเบี้ยจับเรือ ฝั่งสีแดงจึงเดินเรือไปจับเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยหงายหลบ สีแดงขยับเรือไปอีกฝั่ง สีขาวขยับเรือยึดพื้นที่ ฝั่งสีแดง ลุก สีขาวหลบ จากนั้นสีขาวเอาม้าจับเม็ดจับเรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวกินลุก สีแดงเอาเรือจับม้า ม้าเดินมาจับเบี้ยจับเรือ สีแดงลุก สีขาวจึงหลบ สีแดงผูก สีขาวขยับ สีแดงถามต่อเรือทิ้งครับ สีขาวไม่กลัวกินเข้าไป จากนั้นสีขาวก็เริ่มไล่สีแดง สีแดงเดินกลับเข้าไปนะครับ สีขาวใช้ขุนตามไปปิด สีขาวเดินม้ามาฝากขุนเอาไว้ ขุนแดงเดินเข้ามุม สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเข้ามุม สีขาวลุก สีแดงเดินอีกตา สีขาวปิดเกม ลุกจน